สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ฮักและคิดถึงสุผู้สุคนนะคะทักทายพี่น้องของเฮาทั่วโลก พบก็พบพ้อกันอ่าคลิปที่สองของมื้อนี้นะคะพี่น้องคลิปนี้นะคะอ่ะยายบลหลังจาก อ่าเฮ็ดคลิปไปเมื่อเช้า ทักทายแล้วก็เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะคะว่ามีญาติมีพี่ชายมีหลานนะคะมาเยี่ยมจาก อ่าสารคามนะคะบัดนี้คลิปนี้ยายบลก็เลยจะมา เคลียร์ประเด็นดราม่านะคะเรื่อง เอฟ ซี เมนเข้ามา เรื่องทองหายนะคะเรื่องทองของยายบลหายเนาะ อ่ามันมีหลายคอมเมนต์แล้วก็หลากหลายความคิดเห็น แล้วก็ อ่าหลากหลายสำหรับ กำลังใจนะคะเม่นกำลังใจ บางคนก็ให้ความคิดเห็นที่ อ่าให้ยายบล มีในแง่คิดนะคะพิจารณา และก็บางคลิป เอ้ยบางเม้นนะคะในคลิปนี้เนาะในคลิปอ่าเรื่องที่ว่ามาเว้าสู่กันฟังเรื่องทองหายเนาะพี่น้องเนาะ ยายบล ก็บ่ได้ต้องการอีหยังดอกนะคะบ่ได้ต้องการ แบบว่าเรียกร้องความสนใจอีหยังดอกแต่เมื่อเฮามีช่องอ่ะอันนี้ฟังให้ดีเนาะพี่น้องเนาะแต่เมื่อเฮามีช่อง YouTube เฮาก็อยาก เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะบ่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุข นะคะการดำรงชีวิตต่างๆแต่ละมื้อเฮาก็นำมาเสนอนำมาถ่ายทอดลง YouTube เจ้าของลงพื้นที่ของเจ้าของนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีช่องแล้วนะคะซึ่งช่องนี้ มันสามารถสร้างรายได้เฮาถึงบ่มากเล็กๆน้อยๆมันกับมันก็สร้างรายได้เฮาแล้วก็เฮ็ดให้เฮาสบายใจ ถ้าเฮาได้ระบายออกไป ถ้าเฮาได้เว้าออกไปนำเสนอออกไปบางอันมันก็มีสาระนะคะบางอันมันก็อาจจะไร้สาระแต่ก็บ่ว่ากันนะคะถ้าอันใดคลิปใด มันไร้สาระหรือว่า เอฟ ซี ของเฮาคนใดคนหนึ่งบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ บัดนี้ยายบลจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องดราม่าแม่นบ่อัน เรื่อง คนเข้ามา เอฟ ซี อาจจะผ่านๆนี่ล่ะนะคะบ่แม่น เอฟ ซี ประจำคิดว่านะ อ่าเข้ามาปุ๊บ มือจังมือจังจังอ่าคอมเมนต์ของ มื้อวานนี้นะคะก็อยู่ในคลิปพวกมื้อนี้ล่ะ ว่ายายบลนี่สร้างเรื่อง อ่าเขาบอกว่าสร้างเรื่องเท็จ เขาว่ายายบลสร้างเรื่องเท็จ มาพูด บีบน้ำตา เฮ็ดให้ เอฟ ซี เหลือตน เอฟ ซี เตรียมโอนพะนะวางสินะคะอ่ายายบลกับอ่านแล้วก็เลยมันเฮ็ดให้ยายบลบ่สำบายใจยายบลก็เลื่อนผ่านนะคะแล้วก็ยังมีต่อเข้ามาอีกอยู่ก็เลยบล็อกนะคะพี่น้องอ่ะยายบลบล็อกไปเรียบร้อยก็มีหลายๆบัดนี้ก็ว่านะคะมื้อนี้ก็มีอีกหลายๆเที่ยวก็บ่กี่คนดอกนะคะพี่น้องแต่คนส่วนมากคนใส่ความคิดเห็นว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวยายเพราะว่าบ้านเฮาบ่บ่มีประตูนะคะถ้าคนไกลเขาคงบ่รู้เวลาเข้าออกบ้านของยายแล้วก็คงบ่รู้ดอกว่ายายบ่ล็อกประตูบ้านอ่ะคงบ่รู้ดอกว่ายายมีสร้อยแล้วก็เก็บไว้บ่อนใดอาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่รู้ว่าว่าเฮาเข้าออกยามใดเก็บสร้อยไว้บ่อนใดนะคะอันนี้ก็แม่นนะคะยายบลก็ก็บ่ได้คิดไปแตกต่างกับ เอฟ ซี ดอกแต่ว่าในเมื่อเฮาจับมือไผดมบ่ได้หลักฐานบ่ได้เห็นคาหนังคาเขาบ่ได้คามือเขาทนโท่เขาจะไปปรักปรำก็บ่ได้นะคะถ้าแจ้งความตำรวจเข้ามามันก็สิยุ่งยากในช่วงนี้มันเป็นเทศกาลไปไสมาไสก็ต้องตรวจด่านไสสิเรื่องโควิดนำไสสิเอ่อหลายๆอย่างตรวจใบขับขวงขับขี่จากการกินการเมานำไปไสมาไสลำลำบากคักนะคะในช่วงนี้เนาะบัดนี้แม่นเอามาแล้วนะคะพี่น้องกล้องวงจรเฮาบ่มีเขาก็ต้องตรวจลายนิ้วมือเข้ามาอ่าเบิ่งสถานที่เกิดเหตุสถานที่ของเฮาหายแล้วเขาจะต้องถามเฮาล่ะว่าเฮาอ่าจำได้บ่ว่าเฮ็ดเสียแต่มื้อใดมันหายไปแต่มื้อใดเหตุเกิดแต่มื้อใดซึ่งยายบลบ่รู้นะคะว่ามันหายไปตั้งแต่ยามใดเป็นเดือนๆแล้วยายบลก็จั่งค่อยมาเบิ่งของเจ้าของแต่ว่าจักมันหายแต่ยามใดเฮาก็ระบุมื้อบ่ได้อีกนะคะพี่น้องแล้วบ้านใกล้เคียงเคียงเนี่ยมันมีแต่ญาติพี่น้องมีแต่ญาติพี่น้องลูกพี่ลูกน้องกันทั้งนั้นอ่าถ้าสมมุติว่าตำรวจมาเพิ่นก็ต้องให้เฮาชี้ว่าสงสัยผู้ใดแน่อ่าไปเอาเพิ่นมาพิมพ์ลายนิ้วมือไปเอามาสอบสวนนู่นนี่นั่นซึ่งมันสิเฮ็ดให้เฮาผิดใจกันหาได้ฮู้มันก็ดีพี่น้องแต่ส่วนมากเอามามันหายมันบ่แม่นหายแต่ของยายบลมันเคยมีคนหายมาแล้วในหมู่บ้านเนี่ยมันก็หายมาเรื่อยๆแต่ก็คือบ่ได้หยังเกิดขึ้นนะคะก็คือหายแล้วก็สูญหายก็แล้วไปตำรวจเขามาสอบเที่ยเดียวแล้วก็จบบ่ได้คืนก็แล้วไปจั่งซี้นะพี่น้องแล้วมันเฮ็ดให้เฮาญาติพี่น้องคนใกล้เคียงมองหน้ากันบ่ติดอันนี้คือประเด็นสำคัญที่ยายบลถือว่าอยากรับอยากรักษาน้ำใจญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงพี่น้องอืมแต่ เอฟ ซี ทุกคนให้ความคิดเห็นมาแล้วว่ามันไม่ใช่คนไกลเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนเลาะนั่นแหละอ่าบางคนก็สงสัยลูกสาวนะคะอันนี้ยายบลก็บ่ได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะก็สงสัยคือกันก็สงสัยเบิดทุกคนล่ะนะคะแต่ว่าเฮาไปปักปำบ่ได้การที่เฮาสงสัยนะเฮาสงสัยได้นะคะแต่ว่าเฮาสิไปปักปำเขามันปักปำบ่ได้ สิไปกล่าวหาเขามันบ่ได้นะคะพี่น้องแจ้งความเท็จอ่าไปใส่ร้ายว่าผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ได้นะคะบัดนี้ยายบลน่ะเป็นคนที่คิดเห็นใจเขาใจเรา มันมีแต่ญาติพี่น้องกันถ้าญาติพี่น้องกันเอาไป ยายบลก็ย่อมือล่ะอะก็โมทนาล่ะพี่น้อง ถ้าลูกเจ้าของเอาไปยายบลก็โมทนาล่ะก็คือถ้ามันเอาไปมันไปขายมันหยัง มันก็สิได้ซื้อให้ลูกให้เต้ามันกินน่ะล่ะยายบลโสเสียขนาดนั้นนะคะ คือทำใจแล้วล่ะ อืมเขาสิไปแจ้งความผู้ลางคนว่ายายไปดูดวงไปดูหมอไปดูมาแล้ว ก็สิไป เออถ้าหมอหมอบอกว่าผู้นั้นเด้อซื้อจังซั่นจังซี่เด้อ มันเป็นคนมาเอาไป เฮาก็สิฮู้อยู่แก่ใจเจ้าของซื่อๆนั่นล่ะก็แค่ว่า เป็นผู้ต้องสงสัยในใจเฮาซื่อๆแต่เฮาก็ไปจับเขาบ่ได้เอาผิดเขาบ่ได้พี่น้อง คิดให้ดีนะคะยายบลนี่คิดคักแล้ว ถึงตัดสินใจบ่ไปแจ้งความ แม่นจับได้กับพี่น้องกันนี่ล่ะ เขาเฮ็ดหยังเขาฮู้อยู่แก่ใจเขาเองอะพี่น้องบัดนี้ มันมีคอมเมนต์เข้ามาอีกนะคะล่าสุดนี่ ว่ายายบลน่ะ คนน่ะอิหยังเขาบอกว่าคนใกล้ตัวเจ้าล่ะยายเอาเจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยังก็คือยายบลอยากเว้าอ่ะอยากจ่มอ่ะมันเป็นพื้นที่มันเป็นช่องของยายบลน่ะ คือมีหยังเฮาก็อยากเว้าอ่ะแล้วเจ้าเดือดร้อนหยังให้ข้อยถามแหน่ เออ เว้าแล้วเว้าอีก เจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยัง ญาติพี่น้องเจ้าคนใจใกล้ตัวเจ้าละเอาอ่ะเจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยังเอาเจ้ามันเป็นหยังข่อยมันเป็นช่องของข่อยมันเป็นพื้นที่ของข่อยข่อยอยากระบาย เจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าบ่อยากฟังเจ้าก็เลื่อนหนีไปติเจ้ารำคาญนั่นน่ะเจ้าสิมารำคาญยากหยังนำข่อย ข่อยเสียของข่อยเนี่ยข่อยก็เสียใจพอแฮงแล้วข่อยก็อยากบายอยากระบายออกไปเนี่ยแล้วมันหนักส่วนใดของเจ้า คนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจข่อยก็เยอะแยะ อืม มันเอาคืนมาบ่ได้ดอกของน่ะมันเสียฮอดปานนั้นแล้วน่ะสิไปจับมือไผดมกล้องวงจรเจ้าของก็บ่มี ไปจับเอาผู้ต้องสงสัยมาพิมพ์ลายนิ้วมือสู่คนนั่นติ ถ้าบ่แม่น ถ้าจังเฮาไปตู้เขาไปจับเขามาจั่งซี้เขาบ่ได้รักเขาก็สิเสียใจความรู้สึกดีๆที่เขามีให้เฮามันก็สิเสียไปอันนี้คือความรู้สึกของยายบลคือคิดดีทำดีคิดดีพี่น้องคิดในแง่บวกเฮาบ่ได้คิดในแง่ลบ เจ้า ไปแจ้งความติคันเจ้าบ่แจ้งความก็แสดงว่าเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าผู้ใดเอาของเจ้าโอ้ยคันยายบลฮู้ปานนั้นน่ะยายบลก็เอาตำรวจไปจับเขาหั่นตั่ว คันฮู้คักปานนั้น คันเจ้าสงสัยเจ้าก็ไปเอาตำรวจมา มาสอบเขา เอามาพิมพ์ลายนิ้วมือถ้าพิมพ์ลายนิ้วมือพิมพ์ลายนิ้วมือเขาแล้วสอบเขาแล้วเขาบ่ได้เอาล่ะ เขาสิเสียความรู้สึกดีๆกับเฮาบ่ พี่น้องกันพี่น้อง ยายบลเว้าบ่ได้คายบ่ออกกลืนบ่เข้าคายบ่ออกนะคะ ก็เลยฟาดเคราะห์ไป อืมยายบลบอกว่าฟาดเคราะห์ไปคือเฮาเว้าแค่ สองสาม คลิปก็คือจบไปแล้วล่ะ จบไปแล้วนะคะบ่อยากมีดราม่า มีคนหนึ่งอีกเข้ามาว่า ข้อยติดตามช่องเจ้ายามข้อยติดตามช่องเจ้าข้อยเบิ่งคลิปเจ้ายามใด มีแต่ปัญหาตลอดคลิปเจ้าช่องเจ้า ไปแจ้งความติล่ะพะนะบอกมายายบอกเลยว่าเอ้า เป็นหยังคือเขามาเว้าแบบนี้ คนเฮาน่ะไผสิอยากมีปัญหาพี่น้อง คนเฮาอยากมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอยากมีความสุข บ่อยากมีปัญหาบ่อยากมีความทุกข์แต่มันเป็นไปบ่ได้ แต่เหรียญมันยังมีสองด้านมือก็มันก็มันมือคนก็มีความมีหงาย เออเหรียญก็มีสองด้าน มีบวกมีลบ อ่ามีผิดมีถูก คนเฮาจะมองเอาแต่แง่ดีเอาแต่แต่ความสุขบ่มีความทุกข์บ่มีปัญหาเลยมันบ่ใช่ นะคะปัดคลิปยายบลที่มีความสุขล่ะ คลิปที่เฮาเว้าไปโดยที่เฮาบ่ได้มีดราม่าบ่ได้มีปัญหาล่ะก็คือบ่ว่าแน่ เออยายดีใจนำเด้อเจ้าคือบ่เข้ามาแต่คนอื่นเขาก็เข้ามาเขาก็บอกว่าเออถ้าคลิปใดเฮา มีความสุขเฮามีเรื่องดีๆ เอฟ ซี ของยายบลที่เพิ่นฮู้ที่เพิ่นเห็นใจเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้ามาแสดงความยินดีนำถ้าคลิปใดยายบลมีปัญหามีความทุกข์เพิ่นก็เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็เข้ามาปลอบใจ อันนี้คือเป็นคนที่เพิ่นมีน้ำใจนะคะ แต่สำหรับคนที่เข้ามามีแต่ถามมาบูลลี่ เข้ามาว่า เจ้าออกไปซะนะคะเจ้าบ่ต้องเข้ามาดอกเจ้าบ่ชอบข่อยเจ้าบ่ต้องเข้ามาผู้ลางคนว่าให้เพิ่นเข้ามาโลดยายเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปเจ้าเจ้าก็ได้ยอดวิวเจ้าก็ได้เงิน มันบ่ได้เบิ่งมันบ่ได้เบิ่งคนที่เข้ามาบูลลี่เข้ามาว่าเฮาอ่ะมันบ่ได้เบิ่งโฆษณาให้เฮาดอกพี่น้อง ที่เฮาได้เงินมาได้เงินญ้อนเขากดไลค์กดแชร์กับบ่กดข้ามโฆษณาแค่นั้นเขาเบิ่งโฆษณาให้เฮาแค่นั้นมันได้เงิน นะคะคลิปนี้ยายบลขอระบายนะคะพี่น้อง ระบายให้กับคนที่มีความคิดสวนแล้วก็มองมองยายบลในแง่ลบนะคะ สำหรับคนที่มีจิตใจดี ให้กำลังใจให้ความเห็นใจแล้วก็ให้คำแนะนำคำปรึกษายายบลขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคนที่เขามาด่าเขามาว่าเขามารำคาญเชิญนะคะออกไปได้ บ่ต้องผ่านเขามาคุณเขามาทางไหนคุณก็ไปทางนั้น ไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะพี่น้อง มื้อนี้ยายบลขอ นะคะขอขอขอระบาย คือหมู่บ้านไปเฮ็ดบุญมาเบิดมื้อแล้วล่ะ อืม เฮ็ดบุญยายบลก็ถ่ายให้เบิ่ง ว่าไปเฮ็ดหยังมาแหน่ แต่บ่อยากเบิ่ง สิ่งดีๆ ที่เรานำเสนอบ่เบิ่งบ่มียอดวิว แต่ถ้ายายบลมีปัญหา เว้าเรื่องฝอเว้าเรื่องนู่นนี่นั่น เขามาด่าเขามาบูลลี่ อยากเบิ่ง อันนี้ ความแบบว่าคำเว้าแบบพื้นๆบ้านๆเฮาแบบเสียมารยาทเขาก็สิว่า เรื่องที่บ่ดีเสือกเรื่องชาวบ้านมีหลาย สำหรับคนที่มันบ่ดีแต่สำหรับคนที่ดียายบลเฮ็ดหยังลงไปเพิ่นก็เบิ่งนะคะ เอฟ ซี ยายบลน่ะ ที่เพิ่นฮักอีหลีที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นเบิ่งชีวิตของเฮามาตั้งแต่ต้นโดย ตลอดแล้วน่ะเพิ่นจะเข้าใจนะคะ แต่คนที่เข้ามาแบบ ผ่านๆไม่ชอบแต่กูชอบดูไอ้ที่มันแบบมีดราม่าอยากด่าอยากว่าน่ะเข้ามานะคะเข้ามาว่าเฮา ยายบลบ่ได้ บ่ได้เชิญเด้อค่ะเด้อบ่ได้บ่ได้เชิญแล้วก็บ่ได้ไปไปนั่งเว้าอยู่บ้านเพิ่นให้เพิ่นรำคาญยายบลเว้าอยู่ช่อง YouTube เจ้าของเว้าอยู่พื้นที่เจ้าของแต่เพิ่นเข้ามาก้าวก่ายในพื้นที่ของเฮาเองนะคะยายบลบางครั้งคนเฮานะคะมีเลือดเนื้อเชื้อมีมีเลือดเนื้อมีจิตใจ ไม่แม่นพระอึดพระอิฐพระปูน ที่จะให้คนเข้ามาดูถูกเหยียดหยามมาด่าเฮาได้นะคะเฮาเป็นเฮาเป็นคนสาธารณะก็จริง แต่ว่าเฮาบ่ได้ ต้องการให้คนที่จะเข้ามาด่าเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา นะคะอันนี้เข้าใจเด้อพี่น้องเข้าใจเด้อพี่น้องคนที่ อ่า เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของยายบลตัวจริงนะคะตัวยงตัวจริงนะคะยายบลก็ นับยกไว้นะคะนับถือแล้วก็ยกเหนือหัวไว้แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ มาทางไหนก็ไปทางนั้นนะคะพี่น้องอ้าวนี่เฮาคือมาขอระบายนะคะในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ที่มันบ่ใช่ อืม บ่จ่มว่าเฮาจ่มรำคาญ มันบ่มีผู้ใดดอกพี่น้องเจ้าคนใกล้ตัวเจ้าละเอาเจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยังไปแจ้งความ อ่าบอกเฮาบ่ไปแจ้งความเพราะว่าเจ้าฮู้อยู่แก่ใจอ้าว เจ้าคือฮู้คักแท้ เจ้าคือสิฮู้กว่าข้อยคักแท้เจ้าคือสิเก่งกว่าตำรวจเจ้ามีตาทิพย์บ่ เออ เว้าไปหลายก็บ่แล้วพี่น้องเอาส่ำนี้ล่ะยายบลมาจ่มให้ฟังซื่อดอก มันปีใหม่แล้วสิ่งที่มันบ่ดีก็ยายบลก็จะ สะล้างไปกับ น้ำสงกรานต์กับปีใหม่กับปีเก่าปีใหม่ก็คือให้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตล่ะยายบลเสียไปแล้วก็ให้มันเสียไปซะ นะคะ คืออธิษฐาน อนุโมทนาสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดดีๆ ให้มันได้เข้ามา ทดแทนที่สิ่งที่มันเสียไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้เข้าใจนะคะยายบลขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะเว้าไปหลายมันยาวมันยืดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ